เกินต้าน โม อมีนาฟาดวันพีซอวดหุ่นแซบโชว์ผิวขาวออร่า โม อมีนาฟาดวันพีซแจกความสดใสโชว์ผิวขาวออร่ารับลมทะเล วันที่ 22 สิงหาคม 67 เดินหน้าศาสตร์ความเซ็กซี่เมื่อนางร้ายหน้าสวยโม อมีนาพินิจออกมาแจกความสดใสอวดหุ่นแซบใน ชุดวันพีซสีชมพูโชว์ผิวขาวออร่าสว่างวาบไปทั่วทั้งชายหาด พร้อมโพสท่าสวยท้าแดดรับลมทะเลชิลๆแต่ละช็อตบอกเลยว่าเกินต้านดีต่อใจจริงๆ อมีนาพินิจหรือชื่อแรกในวงการคือยุคนธรพินิจชื่อเล่นโม เริ่มเข้าสู่วงการครั้งแรกจากการแคสโฆษณาในช่วงอายุ 13-14 ปี และได้เริ่มถ่ายโฆษณาทางทีวีในหลายๆตัว จนได้มีโอกาสพบกับฝ่ายแคสติ้งของบริษัท RS ในคอนเสิร์ตของปานธนพรจึงชักชวนอมีนามาเรียนร้องเพลงและถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลลีเบอรี่แต่เธอไม่ได้อยากเป็นนักร้องจนกระทั่งอมีนาได้ไปแคสงานทางฝ่ายละคร หลังจากนั้นจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ RS มีผลงานละครเรื่องแรกในปีพ.ศ. 2545 คือเรื่องไวร้ายเฟรชชี่รับบทเป็นคิตตี้ ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อมีนาได้เซ็นสัญญากับทาง RS 5 ปีด้วยการมีผลงานละครโทรทัศน์ได้แก่เรื่องหน้ากากขนนก ออกอากาศทางช่องรักบานฉ่ำออกอากาศทางช่อง 3 และละครเรื่องเพื่อนแซบ 4x4 ออกอากาศทางช่อง 9 เป็นต้น และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องคลับซ่าปิดตำราหลังจากเธอหมดสัญญากับทาง RS อมีนาก็ได้ไปแคสติ้งละครกับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ถึง 2 ครั้ง จนได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 7 ในระยะเวลา 5 ปีและได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง คือเรื่องคุณหนูเทวดา ซึ่งเธอรับบทเป็นสาวเรียบร้อยอมีนาเคยให้สัมภาษณ์ในหลาย ไมยมกรายการว่าเธอชอบบทบาทนางร้ายมากกว่าบทนางเอก และหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนบทบาทส่วนมากรับแต่บทนางร้าย การศึกษาระดับชั้นประถมจนถึงระดับชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา การศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนโยนออฟอาร์คเทคโนโลยี การศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ เอกบริหารงานสำนักงานมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต การศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต